ขีดมา อันนี้คือกึ่งกลางของเราขนฝั่งนี้มันจะลงมานี่ เห็นไหมคะ
ใช่รถได้แป้งเปล่า
ขนฝั่งนี้มันจะลงมานี่นะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาเราจะทำแว็กหน้าผากลูกค้า โทษนะคะ คุณลูกค้านะ
อ๋อยันขนนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ โทษนะคะ คุณลูกค้า นิดนึง คือจะทำหรือไม่ทำเรื่องของลูกค้านะคะ ว่า
อืม
ลูกค้าจะเอาไหม เราจะ เราจะขีดให้มาร์กไม่ให้ดูลูกค้าดูเฉยๆว่าลูกค้าจะเอาไหม ถ้าลูกค้าเอาเราก็ทำ แต่ถ้าลูกค้าไม่เอาไม่เป็นไรนะคะ อุ๊ยพี่ไม่เอา แต่มันจะแอบเจ็บนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ
อืม
มันโผล่นะ
แต่ใช่ค่ะ แต่ทีนี้มันจะต้องแลกด้วยความสวย
อืม
หน้าลูกค้าจะเปิดเลยนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงบริเวณนี้ อ่า
เปิดหน้าเต็มองค์เลยชัดเป็นกรอบเลย
ใช่ ใช่ค่ะ เหมือนหน้า หน้า หน้าคุณอ้ำ หน้าน้อง น้องแต้ว
อืม
เห็นไหมคะ หน้าเขาจะเปิดประมาณนั้น อันนี้คือขนฝั่งนี้มันจะลงมา เห็นไหมคะ เวลาเราทา เราก็จะทาตรงนี้ ลากลงมานี่ เราก็จะทามาแบบนี้
อืม
ไม่ต้องทาถึงผม
เราจะทาตรงนี้ เห็นไหมคะ อันนี้คือตรงนี้
ไม่ต้องหลุดกรอบ
ใช่ค่ะ ไม่ ไม่หลุดกรอบ อันนี้พี่ออเขียนให้ดูเฉยๆนะคะ ได้ ตามปกติเราก็จะไม่เขียนกันนะคะ
นึกว่าเขียนหน้าลูกค้าก็อ่านอย่างนี้โอ้โหประลมเลย
ต่อไป ตัวนี้นะคะ อ่า ของพี่ออมันจะมีหลายตัวนะคะ
หน้าก็คืออีกตัวหนึ่ง
ใช่ ก็คือโดยปกติพี่ออจะ คือตัวนี้ไว้ทำบิกินี่ แล้วลูกค้าบอกว่าพี่ออขอหน้าด้วย เราจะมาเอาตัวนี้มาทำหน้าลูกค้ามันก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะ จุ่มบิกินี่ไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว แต่พี่ออยังไม่ได้จุ่มนะ น้องติ๊ก อ่า ทีนี้ตัวนี้นะคะ อ่า มีกระจกไหมแม่
มีจ้ะ
ให้น้องติ๊กดูก่อนว่า
อันนี้ก็หอมเนาะ
อ่า น้องติ๊กจะเอาไหม ถ้าน้อง น้องติ๊กเอา ก็ค่อยทำ แต่ถ้าน้องติ๊กไม่เอาก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันจะดูสวยลูก เอาไหม ลองไหม เจ็บนิดนึงแต่สวย
หน้าให้มันเป็น
เอาลองลองก็ได้
เออลองเพื่อรู้อ่ะ
กรอบก็
แต่หนู หนูจะไม่ต้อง ไม่อยากออกแดดนะวันนี้
ค่ะ
ถ้าออกแดดมันจะเป็นผด
ค่ะ
ห้ามห้ามออกไปนู่นเลยนะเซเว่น
จ้ะ อ่า ตัวนี้นะคะ
อืม
อยู่ในนี้ทั้งวัน
น้อง น้องแซนดูพี่ออค่ะ
อ่ะ
กดลงไปนะคะ เห็นไหมคะ กดลงไปนิดนึง เดี๋ยวน้องจะทาแล้วก็ให้คุณแม่ดึงนะ เสร็จแล้วแตะ
แค่ครึ่งเดียวทีละน้อย
ทีละหน่อยค่ะแม่ เพราะว่าถ้าเราเราเยอะปุ๊บลูกค้าจะเจ็บ
โอ้หน้าบลมเลย
เดี๋ยวนะ เวลาทำนะคะ เราดึงแบบนี้นะคะแม่คะ ดึงปุ๊บกดปั๊บ กดลงไปแบบนี้นะคะ โอเค หรือเราจะใช้สีนี้ก็ได้นะคะ มัน มันใช้ได้ทุกสี แต่ว่าที่ ที่น้องใช้เป็นเพราะว่า
ใช้แยกเป็นประเภท
อ่า แยกประเภทในการใช้ เดี๋ยวลูกค้าจะบอกว่า พี่ออ ตะกี้พี่ออแว็กบิกินี่หนูไปนะ พี่ออเอาสีนี้มา มาแว็กหน้าหนูเหรอ อะไรอย่างเงี้ย อ่า ค่ะ แม่ดึงเลย ดึงไม่ต้องปานีแล้วประคบให้น้องด้วยนะคะ
ดึงไง
อ่า
อุ่นๆนะเนี่ย
อุ่นๆค่ะ
เจ็บป่ะ
อืม
ใสเลยอะ
อ่า
ขนไม่มีอะ
เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เจ็บนิดนึงนะลูกนะ ตัวนี้นะคะ
ตัวนี้มันติดกับผมเรา
อืม ลูกค้าจะชอบ
ใช่มันเป็นแบบหน้าแจ่มขึ้นมาเลยอะ
กรณี สวยเลยแหละ สงกรานต์นี้อย่าลืมพี่ออด้วยเด้อ <laughs> เดี๋ยวคะ เสร็จแล้วเราแตะนิดนึงแม่ลองแตะดู อ่ะ ปุ๊บ อ่ะ แม่ลองสะกิดดู สะกิดตรงขอบมันนะคะอ่า
คือให้มันแข็งตัวก่อน
ตรงขอบมันนะคะ ไม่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 สะกิดแบบนั้น จิ้มลงไปแม่
แตะเนื้อครีมดึงขึ้น
นี่ไง
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวสะกิดแม่แบบนี้ จิ้ม ดึงแบบนี้ขึ้น จิ้ม ดึงแบบนี้ขึ้นอ่ะ
อืม
แม่ล้างตรงนี้ ล้างให้น้อง
เจ็บนะ
ล้างแล้วดึงสุดมือนะแม่นะ ดึงสุดมือแล้วประคบให้น้อง
หนึ่งสองสาม
อ่า เห็นไหมคะ
อืมเจ็บไหมอ่ะ
เนี่ยติ
นิดนึง
เจ็บค่ะ ตัวนี้เห็นไหมคะ
อืมนี่ไงขนออกอ่ะไอ้ผมอ่ะ
สวย
อืม
สวยนะ
เออแต่มันเป็นไอ้นี่เลยขอบนะทนจะสวยก็ต้องทนเอานะ
ทีนี้ ทางนี้
ไม่เท่าไหร่หรอกแหม่
ทางนี้
แม่
ฉีดนะเจ็บกว่านี้อีก
เหรอ ไม่ใช่ต้องทนเอาค่ะ
แม่ดูนี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ล้างนิ้วโป้งเห็นไหมคะ นิ้วโป้งล้าง
อืม
เราจะให้ออกนอกกรอบนะคะ เพราะเราตีกรอบไปแล้ว นะคะ ทาไป เห็นไหมคะ กดลงไป พอเราทาได้ที่แล้วเราก็กด กด กดลงไปนะคะ ค่ะ กดรอให้เขาเซตตัวนิดนึงด้วยการเช็คนะคะ แล้วเราก็สะกิด เวลาสะกิดนะคะ สะกิดตรงขอบ จิ้มลงไปแล้วก็ดึงขึ้น อ่า ดึงขึ้น อ่า ค่ะ โอเค รอให้เขาแห้งนิดนึง รอให้เขาเซตตัวนิดนึงค่ะ เพราะถ้าเขาไม่เซตมันจะขาดแล้วจะทำให้ลูกค้าเจ็บ
อ๋อรอให้มันแห้งอย่างนั้น
ค่ะ รอมันแห้งค่ะ อ่ะ คุณแม่ลองจับดู อ่ะ ได้แล้วค่ะ ดึงสุดมือแล้วก็ประคบให้น้องนะคะ ดึงสุดมือนะคะ แล้วประคบให้น้องด้วยนะคะ ดึงเลยค่ะ สุดมือ ประคบป้าบ อ่า แบบนั้นนะคะ สวย
หน้าเป็นมนเป็นกลมเลย
อืม
อืมหน้า
นะ
หน้าเป็นหน้าเลย ไหนกระจกอยู่ใส
เอาไว้ที่เดิมแล้ว
โอ้ยคุณแม่ <laughs> อย่าเกา
น้อง
คุณลูกค้าอย่าเกา
มันคันอะ
อ่า อย่าให้ลูกค้าเกานะคะ เพราะมือของลูกค้า
เกาไหนเกาไว้หน้า
อ่าเห็นไหมคะ
อืมเพราะหน้ามันนั่นไป
โอเคไหมคะหรือว่าจะเอาแค่นี้พอ
โอเคค่ะ
ครึ่งหน้า เอาครึ่งหน้าพอ
เอาเอาเอาให้มันเป็นทรงอะพี่
<laughs> แม่เอาวางไว้นี่ก่อนนะคะ
ถ้าทำก็ทำไปเลยค่ะ
มาแม่มาต่อ สวยไหมสวยนะโอ้ยนางงามทีนี้ ทีนี้ต่อไปนะคะเอาฝั่งนี้ฝั่งนี้จะแอบเจ็บนิดนึงเพราะว่าเขามีผมเห็นไหมคะ
อืมจะเยอะกว่าเมื่อกี้หน่อย
จะเยอะกว่าฝั่งนี้นะคะ
เป็นคนขวัญเลย
อ่าฮะ แต่ว่าเราจะทำแบบนี้
ดูขนหน้าอกติ๊กดิบลม
ตัวนี้นะคะ ลากมา ตัวนี้เดี๋ยวพี่ออจะดึงให้ นะคะเพราะว่าน้องจะแอบเจ็บ แต่เชื่อเหอะว่าสวย
เนาะ
นะคะอันนี้นะคะลากไปอันที่หนึ่งลากลงมาอันที่สองลากลากให้มันคิดว่ามันหนืดแล้วเห็นไหมคะมันเริ่มหนืดแล้วแล้วก็ค่อยปล่อยปุ๊บนะคะรอให้เขาเซตตัวอันนี้นะคะแม่ล้างแบบนี้สะกิดนิดนึง อ่าสะกิดนิดนึงค่ะรอให้เขาเซตตัวนึงถ้าสมมติว่ามันไม่แห้งมันจะขาด พอมันขาดปุ๊บหนูรีบดึงเลยนะคะดึงอีกรอบนึงเพราะว่าถ้าสมมติมันขาดปุ๊บเนี่ยลูกค้าจะเจ็บ นะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราล้างตรงนี้นะคะจับจับให้แน่นๆนะคะแล้วดึง
อือหือ
ลากขนลากเป็นลากเห็นไหมคะสวยไหม เฮ้อเฮ้อคืนนี้ละว่ามึง
<laughs>
มันทำให้ขาวด้วยไงทำให้ขาวเพราะขนมันไม่มี
อ่า ขาว แล้วหน้าหน้า
ใช่ไม่เหมือนเราการมีดโกนมีดโกนแล้วก็ทำในหน้านี่อีกเออ
ใช่ ทีนี้ตัวนี้เห็นไหมคะผมมันไปฝั่งนี้นะคะผมมันไปฝั่งนี้เราต้องมาฝั่งนี้เหมือนกัน ถ้ามันไม่ออกเดี๋ยวเราค่อยกลับข้างนะคะเพราะขนน้องเขามันเป็นขวัญใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้มองตั้งแต่กำแพงแสนถึงกรุงเทพเลยแล้วงานนี้หน้าใคร แต่กดลงไปนะคะ กด อ่ะให้แม่ดึง ล้างตรงนี้นะคะปลายไม้จดตรงไหนสกิดตรงนั้นแล้วก็ดึงไป
อย่างนี้ใช่ไหม
โอเค รอให้เขาเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ สุดมือค่ะ
ดึงได้เลยฮะ
ดึงได้เลยค่ะ ปกพี่น้องด้วยนะคะ อืม เป็นไงแจ่มไหมสวยเห็นไหมคะ หน้าน้องเป็นวงพระจันทร์เลย ฟึบนะคะ อันนี้เราแค่นี้นะคะหนูหนูเอาแค่นี้นะคะเห็นไหมคะแล้วหมุนมานิดนึงนะคะ ประมาณนี้หมุนมานิดนึงค่ะเวลานั้นเราวางแบบนี้ถ้าสมมติว่าตรงตรงขอบเนี่ยเราเราทำไปแล้วเราตาตีขอบก่อนแล้วเราก็วาดลงมา เห็นไหมคะ ตัวนี้เราวาดลงมาแบบนี้แต่ถ้าสมมติว่าในไม่เป็นไรค่ะแม่ถ้าสมมติว่าตัวนี้นะคะเราจับไม้พายแบบนี้นะคะจับไม้พายแล้วดึงลงแต่ตรงนี้มันเป็นบริเวณที่กว้างเราจับแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราสะกิดปุ๊บนะคะ ดึงค่ะแม่ ตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมเห็นไหมคะ ลากมา เห็นไหม น้องแซนหนูถ่ายเป็นช็อตๆแล้วลูกพี่ออส่งให้หนูไม่ได้แล้วมันผ่านยาว
สะกิด
อ้าวตายห่า